สวัสดีครับ วันนี้จะพามาซ่อมในส่วนของตัวเตารีดของ Philips นะครับ อาการที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่นะครับ ก็คือในส่วนของตัวหน้าเตา แผ่นความร้อนนะครับ น้ำหยด น้ำรั่วนะครับ ไม่ออกเป็นไอน้ำนะครับ อาการในส่วนของตัวอาการน้ำหยด ที่หน้าเตานะครับ สาเหตุคร่าวๆนะครับ ที่เคยเจอนะครับ มีอยู่3สาเหตุใหญ่ ๆ ด้วยกัน อาการแรกนะครับ คือในส่วนของตัวหน้าเตาน้ำสกปรก หยดออกมาเป็นในส่วนของตัวพวกคราบตะกันคราบหินปูน สาเหตุก็เกิดจากน้ำที่ลูกค้าใช้ ในบ้าน เส้นน้ำบาดาลน้ำไม่ได้ผ่านในส่วนของตัวเครื่องกรอง หรือพวกน้ำดื่มต่างๆนะครับ ที่มีแร่ธาตุเยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งลูกค้าใส่น้ำยารีดผ้าเรียบ หรือน้ำยา เกี่ยวกับน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำหอมลงในแท้งน้ำใช้นานๆจะเกิดการเหนียว และทำให้หยดที่หน้าเตาครับ สาเหตุหลักๆ สาเหตุที่2ที่ทำให้น้ำหยดก็คือในส่วนของตัวหม้อต้มเกิด การเป็นตะกัน เป็นคราบหินปูน สาเหตุที่3นะครับ ก็คือในส่วนของตัวเครื่องเสียเอง เดี๋ยวผมจะทำการซ่อมอาการน้ำหยดนะครับ อันดับแรกผมจะดูในสาเหตุของตัวน้ำในหม้อต้ม มีเยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำในหม้อต้มเยอะเกินแก้วก็คือเกิดอาการน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะพามาถอดดูในส่วนของตัว จุก ตัวหลักตะกันนะครับ ที่ตัวหม้อต้ม มาน้ำเกิน1แก้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาถอดดูกันเลยครับ ทำการถอดจุกหม้อต้มนะครับ ประมาณ1แก้วครับ เต็มที่ครับ ก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ น้ำหยดที่หน้าเตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันก่อนนะครับ สาเหตุต่อไปนะครับ ที่จะทำให้ในส่วนของตัวหน้าเตาน้ำหยดนะครับ ก็คือในส่วนของตัวหน้าเตา ตรงนี้นะครับ ไม่ร้อน ก็เกิดปัญหาน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ผมจะลองเอามือสัมผัสในส่วนของตัวหน้าเตาดูนะครับว่าร้อนหรือเปล่า ตัวนี้หน้าเตาไม่ร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับเผื่อจะร้อน เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ลองเอามือแตะดูอีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้หน้าเตาไม่ร้อนเลยนะครับ นี่คือหน้าเตาไม่ร้อนนะครับถ้าเอามือแตะสัมผัสอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการแกะเช็คในส่วนของตัวเครื่องนะครับว่าสาเหตุที่หน้าเตาไม่ร้อนเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ทำการถอดในส่วนของตัวฝาครอบเครื่องก่อนนะครับ ถอดน็อตออกจากวงจรกันครับ2ตัวครับ ผมจะพามาดูในส่วนของตัววงจรนะครับ ตัวนี้คือตัวรีเลย์ตัวใหญ่นะครับ สายตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับก็คือในส่วนของตัวหม้อต้มน้ำคือตัวนี้นะครับ ส่วนในส่วนของตัวรีเลย์ตัวเล็กนะครับคือตัวนี้นะครับ สายตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตานะครับ ฮีตเตอร์ตัวที่มันไม่ร้อนนะครับตัวที่หน้าเตานะครับ ผมจะพาเช็คในส่วนของตัวรีเลย์ตัวเล็กนะครับมารีเลย์ตัวเล็ก ทำงานหรือเปล่านะครับ ถ้าจะวัดไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ก็คือในส่วนของตัว สาย2เส้นนี้นะครับ เวลาเปิดเครื่องนะครับ สายสีน้ำตาล สายสีน้ำเงินนะครับเปิดเครื่องจะต้องมีไฟไปเลี้ยงนะครับในส่วนของตัวหม้อต้ม220 โวลต์ VAC นะครับหม้อต้มจะต้องร้อนนะครับ ถ้าไม่มีไฟจ่ายก็ซ่อมในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ ส่วน ในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตานะครับไฟจะจ่ายไปเลี้ยง2เส้นนะครับ ก็คือในส่วนของตัวสายสี นี่นะครับสายสีเขียว อีกส่วนหนึ่งก็คือสายสีน้ำตาลเส้นเล็กนะครับ2เส้นนี้นะครับเวลาเปิดเครื่องนะครับวัดไฟ2เส้นนี้จะต้องมีไฟจ่ายนะครับ220 โวลต์ VAC นะครับ ถ้าไม่มีไฟจ่าย ก็ให้มาไล่ในส่วนของตัวแผงควบคุมก็คือตัวบอร์ดนะครับทำไมไม่จ่ายไฟนะครับแต่ถ้ามีไฟจ่ายไปแล้วนะครับ ส่วนของตัวบอร์ด power ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับให้ไปซ่อมในส่วนของตัวชุดหน้าเตานะครับ ว่าทำไมหน้าเตาไม่ร้อน thermofuse อาจจะขาดหรือฮีเตอร์อาจจะขาดหรือซอสลุงกาวนะครับ หรือสายไฟอาจจะขาดก็เป็นไปได้นะครับ ผมจะตั้งมิเตอร์อยู่ที่คูณ10นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะวัดในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับผ่านทางสายนะครับ ว่าฮีเตอร์หน้าเตาหรือ thermofuse ที่หน้าเตาขาดหรือเปล่านะครับ ทำการถอดสายที่เป็นในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ1เส้นนะครับคือสายสีนี้นะครับ จากนั้นทำการวัดนะครับ สายสีน้ำตาลไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ ในสายสีเขียวนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ ถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับก็คือในส่วนของตัวหน้าเตานะครับมีความต้านทานนะครับ สรุปได้เลยในส่วนของตัว thermofuse ที่หน้าเตาในฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ปกตินะครับในส่วนนี้นะครับ ถ้าบอร์ดจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาก็คือจ่ายไฟ220โวลต์ ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตา หน้าเตาก็จะร้อนนะครับ ผมจะพาวัดในส่วนของตัวไฟจากบอร์ด power ที่จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่ย่าน250โวลต์ VAC นะครับ จับ2ขานะครับ ขาในส่วนของตัว สีเขียว สีเขียวหนึ่งเส้นนะครับ อีกตัวหนึ่งสีน้ำตาลนะครับ จากนั้นทำการเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟจ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาตรวจสอบในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ ตัวสีดำตัวเล็กนะครับมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ผมจะพาวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับ อยู่ที่ย่าน DC นะครับ 50 โวลต์นะครับ รีเลย์ก็คือในส่วนของตัว2ขานี้นะครับ รีเลย์ที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ จับกาวตรงนี้นะครับ วัดในสภาวะยังไม่เปิดเครื่องนะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ จะมีไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ ขาที่เป็นขดลวดนะครับ สองข้างนะครับ เข็มขึ้นเท่ากันนะครับ ถ้ารีเลย์ทำงานในส่วนของตัวขาหนึ่งจะต้องต่ำกว่าอีกขาหนึ่งนะครับ ของขดลวดนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ สังเกตดูนะครับ ข้างนี้ เข็มสูงนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ไม่มีนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้รีเลย์ทำงานได้นะครับ แต่น่าจะมีปัญหานะครับ หน้า contact อาจจะไม่ดีนะครับ ไม่สามารถต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาได้นะครับ ทำให้หน้าเตาไม่ร้อนนะครับ ถ้าสมมติว่า CPU คือในส่วนตัวนี้นะครับ ไม่สั่งงานมาในส่วนของตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ เราสามารถตรวจเช็คได้ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือตั้งมิเตอร์อยู่ที่ 10 โวลต์ DC นะครับ วัดในส่วนของตัวคำสั่งของ CPU นะครับ ก็คือขานี้นะครับ ขาคำสั่งขานี้ครับผมจะสั่งมาจากตัว CPU นะครับ เพื่อไป control ในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูช่วงที่ยังไม่เปิดเครื่องนะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ จะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดเครื่องนะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ ตัวนี้คือ CPU สามารถ control มาในส่วนของตัวทรานซิสเตอร์เพื่อ control ในส่วนของตัวรีเลย์อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามีไฟมาอย่างนี้นะครับ ในส่วนของตัว CPU ดีนะครับ สามารถ control รีเลย์ได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวรีเลย์ที่ต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาไม่ทำงานแล้วนะครับ ตัวคอยตัวอะไรทำงานนะครับ แต่หน้า contact อะไรอาจจะไม่ดีนะครับ ไม่สามารถต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์ได้นะครับ ผมจะพาเปลี่ยนในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ ก็คือตัวสีดำตัวเล็กนี่นะครับ ออกจากวงจรนะครับ ตัวเก่านะ ตัวนี้คือรีเลย์ตัวเก่านะครับ ที่ถอดออกจากวงจรนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปในวงจรนะครับ ทำการบัดกรี ให้เรียบร้อยครับ
ข้างเหรอ อ๋อขอโทษค่ะพี่ ขอโทษผิดค่ะพี่ ถ้าไม่ใช่ป้า ป้า
การทำการล้างปริ้นด้วยทินเนอร์ครับ ประกอบบอร์ดเข้าไปในส่วนของตัววงจรนะครับ
แต่อันนี้เนาะไม่มีรอยแผลอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะเขาซื้อ จากร้าน
ลาซาด้าเหรอ
ไม่รู้ว่าซื้อจากอะไรนะไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เพราะว่าบางทีใช้อันนี้มันก็ บัตรประกันบางทีมัน
ทำการขันน็อต3ตัวนะครับ ทำการจัดสายนะครับ
อยู่นี่เปล่าคะ นึกว่าอยู่นี่
ดูหมายเลขเครื่อง มันเป็นปั๊มแบบ
ทำการวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับไปที่ย่าน 250 โวลต์ VAC นะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ สังเกตไฟนะครับ มีไฟ 220 โวลต์เนี่ยนะครับ มาเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ ถ้ามีไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาหน้าเตาต้องร้อนนะครับ ถ้าหน้าเตาไม่ร้อนก็คือในส่วนของตัวหน้าเตาเทอร์โมฟิวส์อาจจะขาด หรือในส่วนของตัวฮีตเตอร์อาจจะขาดนะครับ ทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวร้อนเกินไป จากนั้นทำการประกอบบอร์ดนะครับ ให้เรียบร้อยครับ ทำการประกอบสายนะครับ ใส่สายเซ็นเซอร์น้ำนะครับ จัดให้เรียบร้อยนะครับ ขันน็อต2ตัวนะครับ น็อตด้านหน้าเลยนะครับ2ตัว ใส่ยางด้านหน้าครับ ทำการประกอบในส่วนของตัวโครงเครื่องนะครับ ใส่สายแพรและสายท่อน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ทำการขันน็อตนะครับ ทำการเปิดเครื่องลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองใช้ในส่วนของตัวมือแตะในส่วนตัวหน้าเตาดูก่อนนะครับว่าร้อนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ร้อนนะครับ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับทำการกดเทสดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไอ้น้ำออกปกตินะครับไม่มีน้ำหยดเลยนะครับ สรุปนะครับอาการเสียของเตารีดยี่ห้อ Philips นะครับ อาการน้ำหยดหน้าเตานะครับ มีอะไรเสียหนึ่งชิ้นนะครับคือในส่วนของตัวรีเลย์นะครับเสียในลักษณะหน้า contact ไม่ต่อนะครับ หน้า contact ละลายสกปรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ